สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง nutserx นะครับก็เดี๋ยววันนี้ผมจะมาทำการลงดันให้เพื่อนๆดูหน่อยละกันนะครับสำหรับในส่วนของดัน Awake ที่ผมได้ทำการเติมมานะครับในคลิปวิดีโอที่แล้วนะครับนี่เราได้ Force Gem มาด้วยนะครับอันนี้ก็ Force Gem หนึ่งหมื่น นะครับแล้วก็เดี๋ยวผมจะทำการ ซื้อในส่วนของ และและ และก็เดี๋ยวผมจะทำการลงดันด้วยนั่นเองนะครับนี่ Force Gem เราก็ได้มาค่อนข้างเยอะนะครับก็อาจจะประมาณสักแสนนิดๆหรือเปล่านะครับแล้วก็อันนี้จะเป็นแพ็คในส่วนของ dungeon ที่ผมได้เหมามานั่นเองเนี่ยเดี๋ยวจะทำการลงทั้งหมดเลยนะครับก็ค่อนข้างเยอะเออนะครับเดี๋ยว กิจกรรม step by step มันจะหมดแล้วนะครับก็ต้องเร่งมือนิดนึงนะครับ อ่ะเดี๋ยวเรามา รับในส่วนของ Force Gem กันหน่อยละกันนะครับ นี่เยอะมากนะครับแล้วก็ รับ ในส่วนของพรีเมียมด้วยนะครับ โอเค ก็ประมาณนี้นะครับแล้วก็เดี๋ยวผมจะทำการรับในส่วนของ dungeon ด้วยนั่นเองนะครับอ่ะรับเลยละกันอันนี้หมดแล้ว เข้าไปก่อน โอเคเพื่อนๆเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับสำหรับในส่วนของการลง dungeon Awake แล้วก็แพลตินัมแล้วก็ในส่วนของพรีเมียมนั่นเองนะครับแต่ว่าคลิปนี้ขอลงเป็น Awake ก่อนแล้วกันนะครับอ่ะมารับกันหน่อยแล้วกันนะครับดูดีว่าเราจะลง Awake ทั้งหมดกี่รอบนั่นเองนะครับ กดไปรัวๆเลย ยาวๆครับ อ่ะโอเคนะครับเพื่อนๆผมก็ได้ทำการรับในส่วนของดัน Awake มานะครับ ทั้งหมดประมาณสองดันนะครับแต่ว่าทีเนี้ยคือมันเยอะมากนะครับก็เดี๋ยวเราจะลงก่อนแล้วกันนะครับอย่างละหนึ่งร้อยนั่นเองนะครับในส่วนของดันนี้นะครับ หนึ่งร้อยแล้วก็ในส่วนของดันนี้นะครับอีกหนึ่งร้อยนั่นเองนะครับก็เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าจะได้อะไรบ้างนั่นเองนะครับสำหรับในส่วนของดัน Awake สองร้อยรอบสองดันนั่นเองนะครับจะเป็นยังไงฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝาก จะเป็นยังไงฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากกด subscribe ด้วยแล้วก็ใครที่อยากเติมเกมนะครับฝากด้วยแล้วกันนะครับกับร้าน Stella Gold Plus แล้วก็ ยู จี Phone นะครับใครอยากเปิดบอร์ดโดยที่ไม่ต้องเปิดคอมทิ้งไว้นะครับ ยู จี Phone ดีมากนะครับไปดูกัน อ่ะโอเคนะครับ หลังจากที่เราทำการลงดันเสร็จเรียบร้อยนะฮะและนี่ก็คือในส่วนของผลประกอบการนะครับที่ผมได้มาทั้งหมดนะครับก็จะมีในส่วนของผ้าคลุมนะครับ Sigmeta Fighter นะฮะ แล้วก็ที่ได้เลยหลักๆนะครับจะได้เป็นในส่วนของนี่เลยนะครับ Booster Jewel นะครับสองร้อยสามสิบ อันนะฮะสำหรับในส่วนของใครนะฮะที่ลงแล้วเนี่ยนะครับหายากๆเนี่ยเพราะว่าเราทำการลงดันฟรีเว้ยถ้าเกิดอยากจะได้แบบของเยอะๆนะครับ Booster Jewel เยอะๆเนี่ยต้องเติมนะครับแล้วก็ไปลงพวก Awake กับพรีเมียมเอานะครับซึ่งมันจะได้เยอะมากๆนั่นเองนะฮะ หลักๆก็ประมาณนี้นั่นเองสำหรับในส่วนของ Booster Jewel สองร้อยสามสิบ อันนั่นเองนะครับ อ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับสำหรับในส่วนของกิจกรรม Step by Step นะฮะ ซึ่งในส่วนของ Step by Step นะครับก็จะมีบล็อกเลเวลหนึ่งอยู่นะครับนี่เราสามารถซื้อแบบนี้ได้เลยนะครับแล้วก็ตรงนี้นะฮะเราก็สามารถแลกได้ต่อนั่นเองนะครับ อ่ะกดไปเลยแล้วกันนะครับนี่นะฮะก็จะเป็นในส่วนของของต่างๆนะครับแล้วก็จะได้ในส่วนของ Booster Token Level สอง ด้วยนะครับคูปอง Extreme Core Level ห้า นะครับเมอร์ลง Merit นะครับ Fully Potion นะครับน้ำยาต่างๆนะฮะก็ตามนี้เลยและตรงนี้นะครับเราสามารถที่จะไปแลกกิจกรรม Step by Step step ที่สองได้นั่นเองนะครับนี่กดตามนี้เลย แล้วก็กดไปเลยนะครับนี่เราก็จะได้ Booster เราก็จะได้ Extreme Core Level ห้า มานะครับ Merit ด้วย Fully Potion น้ำยาต่างๆเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ซื้อ step อีก step หนึ่งได้เหมือนกันนั่นเองนะครับแล้วแต่ว่า Booster Jewel เราจะพอหรือเปล่านะครับนี่ step สามผมก็ซื้อได้นะครับ แต่ว่า step สี่นี้หินน่าจะหมดแล้วนะครับนี่ของตามนี้เลยนะครับ Booster Token Level สี่นะครับ แล้วก็คูปอง Extreme Level หกนะครับสามอันนะครับ Merit สิบอันนะถือว่าเยอะมากนะครับ หลักๆก็ประมาณนี้นะฮะแล้วก็ไปดูที่ Booster Level สี่ Step by Step นั่นเองนะครับนี่อันนี้ผมซื้อไม่ได้แล้วนะเพราะว่า Jewel ไม่พอนะครับ Jewel ไม่พอก็ ต้องไปใช้ Jewel ทั้งหมดหนึ่งร้อยอันนั่นเองนะครับ ผมมีอยู่แค่สามสิบเนาะก็ประมาณนี้นะครับ สำหรับในส่วนของของที่เราจะได้นะครับก็ถือว่าเยอะมากๆนะคุมปงคุมปองเอ็กตรงเอ็กตีมนะครับ หลักๆก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับในส่วนของคลิปวิดีโอนี้อย่าลืมฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากกด subscribe ด้วยแล้วกันนะครับวันนี้ผมnutserxลาไปก่อนนะครับสวัสดีสวีดัสไว้เจอกันครับสวัสดีครับ